สือพิมพ์นะบอกว่าบิ๊กตู่ขู่ ว่าจะมีการยุบสนชอะไรนะครับผมเชื่อว่านะครับโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าเป็นแค่คำขู่นะครับ
ค่ะ อืม
ผมไม่เชื่อว่าท่านจะทำจริงนะครับถึงว่าจะมีปัญหาความขัดแย้งถึงแม้ว่าจะ การทำหน้าที่ของสนชไม่ได้ดั่งใจท่านก็ตามนะครับ
ค่ะ
คือผมไม่เห็นว่าท่านจะกล้าทำนะครับเพราะว่าถ้าหากทำมันยิ่งจะซ้ำเติมสถานการณ์ไม่เกิดผลดีต่อรัฐบาลไม่เกิดผลดีต่อคสช
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะเกิดแรงกระเพื่อมมากขึ้นนะครับ
อืม
นอกจากเกิดแรงกระเพื่อมนอกรัฐบาลเรื่องปัญหาเศรษฐกิจเรื่องปัญหาการเมืองเรื่องจากต่างประเทศแล้วนะก็เกิดแรงกระเพื่อมภายในรัฐบาลเกิดแรงกระเพื่อมภายในสนช
อืม
นะครับ
แสดงว่าแค่ขู่
แล้วดีท้ายที่สุดท่านก็เอาไม่อยู่แป้งก็เอาไม่อยู่ นะครับ แล้วต้องไม่ลืมว่าไอ้คนที่ท่านเข้ามาเนี่ยนะครับก็คนที่ท่านดึงเข้ามาเป็นสนชหรือสปชก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ท่านเลือกมาแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็เป็นคนที่คิดว่าอยู่ในแนวทางเดียวกัน
อ่า
นะครับแล้วส่วนใหญ่ ก็คนที่ยอมรับกับอำนาจเผด็จการน่ะ
อ่า
ใช่ไหมฮะแล้วสมมติว่าถ้ามีการยุบจริง แล้วเชิญใครเข้ามาแล้วใครจะมารับล่ะ คนที่มีเขาหลายคนนะบรรดาคนเก่งๆเขาก็มีจิตสำนึกนะเขาก็หน้าบางนะในการที่จะมารับใช้
ค่ะ ค่ะ
อำนาจนอกระบบเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ก็เลยไม่ทำดีกว่า
เขาก็รับไม่ได้เหมือนกันนะ
อ่า
สมมติว่าเอายกตัวอย่างนะฮะ ว่ามีการยุบจริง
สนช 220คนนะคะสายทหารนี่ก็เลยครึ่งแล้ว
มีการยุบสนช นั่นสิ
อ่า
ยุบจริงสมมติว่าไปเชิญอาจารย์เกษียณเตชะพีระอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริอาจารย์นิธิเหี่ยวศรีวงศ์ท่านจะรับไหม
ค่ะ โอ้โห โอ้โห
นะครับ
สนุกกว่าเดิมอีกค่ะ
สนุกกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้ผมคิดว่าท่านคงเป็นแค่คำขู่
แค่ขู่
ค้าขู่นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสไตล์ของท่านนะครับ
ค่ะ อืม
หนึ่งก็เพราะว่าท่านเป็นทหาร
ค่ะ
แล้วครับท่านก็เคยชินในการใช้อำนาจ
อืม
นะครับในการใช้อำนาจในการที่ว่าแบบเคยใช้กับ
สั่ง
ไอเนนหรือเคยใช้กับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับว่าต้องไปบัตรตามระเบียบวินัยเป๊ะๆเลยนะครับแต่ว่าจะเอา
ค่ะ อืม ค่ะ
คำสั่งที่ใช้กับทหารมาใช้กับ
ค่ะ
สนชซึ่งมา จากค่อนข้างจะหลากหลายใช่ไหมฮะทั้งเป็นนักวิชาการทั้งเป็นทหารเป็น
ค่ะ
NGO เป็นอะไรมาใช้ผมว่ามันไม่ได้
อืม
นะครับแม้แต่นักการเมืองคือคนเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นนักการเมืองนะ
อืม
ใช่ไหมฮะเมื่อมาทำหน้าที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนักการเมืองนะครับแม้แต่นักการเมืองด้วยกันนะครับในแต่ละพรรคการเมืองมันก็คุมลูกพรรคก็ลำบากเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องลำบากในการที่จะ
อ่า
จัดแถวให้สนชต้องเดินตามนี่เป๊ะๆนะ
ซ้ายหันขวาหันเนี่ยคงไม่ง่ายเท่ากับการจัด
ครับ เพราะว่าไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้อง
กองกำลัง
ต้องรับความกดดันต่อไปนะครับ
ค่ะ ก็ระบายออกบ้างกับสื่อมวลชนอะไรก็ว่ากันไปค่ะ
มันมีอย่างนี้นะคุณก็บอกว่านี่ผมพูดคงขู่แต่ตอนนี้ท่านถูกขู่นะรู้ป่ะ
ค่ะ ใครขู่คะใครกล้าขู่
ขู่ไม่กลัวเหรอ
ค่ะ
ปะโทคุณดูวันที่ 16เนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ต้องไปตอบคำถามใช่ไหมของ
ค่ะ ค่ะสนช
สนช วันที่
60 ข้อเท่านั้นเองค่ะไม่เยอะ
วันที่23เนี่ยจะตัดสินละ
ค่ะ อืมถ้าไม่คลาดเคลื่อนกว่านี้นะคะค่ะ
ยุบ ลองอ่านดูสิตอนนี้นะอ่านความเห็นที่ออกมาของคุณสุริยะไสกตศิลาของคุณอะไรวิชามหาคุณของโอ้โหเยอะแยะหมดรวมทั้งหนังพิมพ์ผู้จัดการ
อืม ค่ะ
ซึ่งรู้ว่าเป็นใคร
โอ้ผู้จัดการนี่นายกไม่อ่านแล้วนะคะ
นะ ไม่ใช่นายกไม่อ่านไม่เป็นไรแต่เรารู้ว่าเขาอยู่เขาว่ายังไงแล้วเขาอยู่กับใคร
เขาว่ายังไง ค่ะ
ใครอยู่ข้างหลังเขา
โอ้มองให้ลึกกว่านั้นค่ะ
เขาบอกว่าการถอดถอนนี่เป็นมวยล้มต้มคนดู
ยังไง
แต่ที่
ถอดถอนไม่ได้เหรอคะหรือยังไง
เขาบอกโอ้ไม่มีทางถอดถอนหรอก เพราะอะไรนะ ตอนนี้นะพอทั้งหมดเนี่ย ข่าวที่ออกมาตอนนี้ไปดูอาการที่ออกมาอย่างคุณพลเอกนพดลอินทปัญญา พลเรือเอก สิทธิวัชระวงศ์สุวรรณซึ่งเป็นน้องของบิ๊กป้อมนี่นะฮะ
ค่ะพลเอกประวิตรค่ะ
เงียบตอนนี้เงียบ ก็บอกไอ้ความเงียบเนี่ย มันแสดงไม่ ถอนไม่ได้หรอก
อืม
แต่ข่าวลึกๆบอกถอนได้
อืม
อันนี้ทีนี้บอกถ้าถอนนะ ถ้าไม่ถอนนะอันนี้ก็แสดงว่าเย่เสียกันแล้วปรองดองกับฝ่ายทักษิณแล้ว
อืม
แต่บอกว่าจะปราบคอร์รัปชันอะไรไม่จริงแล้ว
ค่ะ
นี่แหละตอนนี้จะ ม็อบยางมันจะออกทุกอย่างมันจะออกมาตอนนี้นะ
โอ้นะคะฝีระเบิด
ไม่อยู่ที่เอบีแล้วมาแล้วออก
ค่ะ <laughs> ออกไปเลยเอบิด้วยนะคะแต่ว่าเชื่อว่าหลายคนคงจะมองในอีกมุมเหมือนกันนะคะว่ากรณีการออกมาทิศทางข่าวของผู้จัดการเนี่ย
ฮะฮะ อืม
หลายครั้งค่อนข้างที่จะเป็นการชี้นำ
อืม
หรือเป็นการที่กำลังจะบอกว่าถ้าเดินทางนี้จะเป็นแบบนี้นะ
อ่า
แต่แล้วก็ในเรื่องที่บอกว่าอาการก่อนหน้านี้เนี่ยสนช.เหมือนจะไม่ถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์หรอกมั้งแต่พอคุณชุติมา
อืมอืม อ่า
บุญยประภัสสรนะคะที่ได้ออกมาไปดำเนินคดีกับเซอร์ไวเยอร์กับโกดังที่เข้าร่วมโครงการข้าว
อืม อืม อืมอืม
ว่าข้าวเสื่อมคุณภาพบ้าง
อืม
ข้าวเนี่ย DNA ผิดไปจากข้าวไทยจะดำเนินการตามกฎหมายบ้างเนี่ยสนช.สายทหารนี่เสียงแกว่งนะคะ
อ่า
เสียงแกว่งเลยบอกว่าเอ๊ะหรือมันเป็นสัญญาณจากคสช.
ลึกลึกลึกกลัวคำขู่
หรือแม้กระทั่งกรณีที่จะให้ทางด้านคุณวิษณุและคุณสุวพันธ์เนี่ยค่ะ
อ่า
ไปพูดคุยกับสปช.และสนช.เอ๊ะหรือเป็นสัญญาณส่งไปว่าให้ถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์คุณสุภเกียรติมองประเด็นนี้ยังไงคะกับสัญญาณต่างๆแล้วทำให้เสียงของสนช.จากเดิมที่บอกว่าถอดถอนไม่ได้หรอกยึดเอาหลักง่ายๆเลยรัฐธรรมนูญปี 50 ไม่มีแล้วยังไงก็เกิดขึ้นไม่ได้
ครับ สำหรับผมเลยเห็นว่าทั้งสนชและสปชเนี่ย ที่ฟาดหัวฟาดหางอะไรเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยเพียงนิดเดียว
อืม
ที่เกิดขึ้น สำหรับพี่เอ๋ยน้องเอ๋ยที่เคยร่วมมือร่วมใจกันทำการรัฐประหาร
ค่ะ
จนกระทั่งสำเร็จมาแล้ว แล้วก็เมื่อได้จัดตั้งองค์กรใหญ่ๆขึ้นคือมีทั้ง สนชก็ดีหรือสปชก็ดี ทั้งพี่เอ๋ยน้องเอ๋ยก็ต่างๆก็ช่วยกันไปหาคนในสายของตนเอามาเช็ครายชื่อให้มันได้รายชื่อซึ่งคิดว่า จะต้องอยู่ในแนวทางเดียวกันเนี่ยนะแต่ปรากฏว่ามาถึงตอนนี้แล้ว
ค่ะ
การจะถอดถอนสองประธานสภาก็ดีหรือจะถอดถอนท่านอดีตนายกหญิง ยิ่งลักษณ์ก็ดี นั่นมันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่า เกิดความไม่ลงรอยกันค่อนข้างใหญ่โต
อืม
ในหมู่พี่และน้องที่ร่วมกำลังกันร่วมใจกันยึดอำนาจรัฐไว้ได้นะฮะพอถึงตอนนี้ชักใหญ่แล้ว ผมคิดว่าไม่ใช่แค่ถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์หรือทั้งสองประธานมันมีหลายอย่างแม้กระทั่งปัญหารัฐธรรมนูญปัญหาการยกร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีความขัดแย้งอาจจะตั้งแต่ อักษรตัวเลขไปเลยก็ได้ตัวแรกๆไปเลยก็ได้
อื มค่ะ
เพราะมันขัดกันหมดเพราะว่ามันจะทำให้ กติกาการปกครองประเทศไทยในวันหน้าเนี่ย มันอะไรก็ไม่รู้หัวมงกุฎหางมังกรเต็มที แต่ว่าเห็นได้ชัดว่าจะต้องมีรัฐบาลที่ไม่สงบไม่มีวันที่ประเทศไทยจะมีรัฐบาลพรรคเดียว ขึ้นได้แต่ต้องมีรัฐบาลผสมอยู่ท่าเดียว ในลักษณะอย่างนี้นี่เองนะฮะแม้กระทั่งอย่างคุณศรีบอกว่าเรื่องพระราชบัญญัติน้ำมันปิโตรเลียมชี้เห็นชัดเลยว่า ได้ว่า ท่านพลเอกประยุทธ์นั้นท่านคงนึกว่า ตัวอาตมานี่ก็มีอำนาจใหญ่โตเยอะนะทั้งประธานคสช.ทั้งนายกรัฐมนตรีอะไรก็เยอะแยะไปหมด แต่ว่าทำไมมันถึงออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นี่ได้
อืม
นั้นท่านก็เชื่อว่าลักษณะอย่างนี้มันน่าจะไม่ได้อยู่ในแนวนโยบายเดียวกันนะ ท่านก็ต้องรู้อยู่แก่ใจท่านบอกใครไม่ได้
อืม
ว่าความแตกแยกนั้นมันเกิดจากใครที่อยู่ร่วมเป็นร่วมตายกันยึดอำนาจหรือใครก็ตามที่นอกเหนือไปจากวงการที่ร่วมกันยึดอำนาจก็ได้แต่ท่านไม่กล้าพูดก็เลยส่งสองผู้แทนไปถามในทำนองว่า ถ้าเผื่อจะทำอย่างนี้ต่อไปก็ระวังนะจะยุบให้หมด แต่ผมบอกตรงๆนะ
อืม ค่ะ
ความขัดแย้งมาถึงขนาดสมมุติว่านะผมขอใช้คำ
ค่ะ
สมมุติว่าท่านอยากจะยุบจริงๆทั้งสนชและสปชเนี่ย ท่านก็อาจจะทำไม่สำเร็จก็ได้นะ
ทำไมคะ
เพราะอะไรเพราะ อำนาจรัฐจริงๆแล้วหรือที่เราเรียกว่ารัฐาธิปัตย์นั้นไม่ได้อยู่กับพลเอกประยุทธ์ครับ
อ้าวก็พลเอกประยุทธ์คือหัวหน้าคสช.
ครับ อยู่กับคสช.ครับ อยู่กับคสช.
ทั้งคณะเหรอคะ
เราจะเห็นได้จากมาตรา 44 การกระทำใดๆของพลเอกประยุทธ์ ถ้าจะเมินนิติบัญญัติ การบริหารหรือตุลาการ จะต้องได้รับความเห็นชอบจากคสช.เสียก่อน
คือทั้งคณะทั้งกระบี่
ครับ
ค่ะ
ลักษณะอย่างนี้นี่เอง พลเอกประยุทธ์ก็ต้องไปนับเรียงตัวทีละคนเลยนะคสช.ยังเป็นพวกของตนยังหนุนหลังท่านอยู่อีกกี่คน
โอ้
ถ้าหากว่ากลายเป็นเสียงส่วนน้อยแล้วก็ท่านไม่กล้าทำนะ ถ้าเป็นเสียงส่วนใหญ่ก็ท่านจะทำได้
ซาวเช็คก่อน
ครับฮะเพราะว่าในลักษณะที่มองดูแล้วเนี่ย มันไม่ใช่พลเอกประยุทธ์สั่งคสช.เฮ้ยลงมติอย่างนี้ทีนะอ้วจะทำอย่างนี้ ผมว่าชักไม่ใช่ซะละเมื่อเกิดความขัดแย้งกันรุนแรงเนี่ยมันกลายว่าอำนาจที่แท้จริงมันอยู่กับคสช.เต็มตัวเลย
บางทีเรามองนะบางทีเรามองถ้ามองลึกๆนี่นะ
ใช่ฮะ
เราเป็นนักข่าวนะเราก็ดูอย่างเงี้ยอย่างคุณกาญจนาศรีวิโรจน์ที่เป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญทีละมาตราเนี่ยเสนอให้กรรมาธิการยกร่างเป็นใคร
ค่ะ
รู้ไหมเป็นใคร
เป็นใครคะ
เป็นคนของคุณมีชัยฤชุพันธ์
โอ้ก็ในแวดวง
ไม่ใช่สิที่คุณมีชัยอยู่กับใคร อยู่ป่าเปรม
โอ้
แล้วก็ คุณวิษณุเครืองามคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณ อยู่กับใคร
ถ้าจะมองให้เห็นความเป็นที่เรียกใช้ก็เนติบริกร
ก็ทั้งหมด ในติดบริกรของคุณเผาป่านะเอาที่พูดตรงๆเลย ที่ก็เอาแค่รัฐธรรมนูญอย่างเดียวไม่ต้องพูดอย่างอื่นนะ ผมว่าพลเอกประยุทธ์ท่านคงอาแปะของผมคงเหนื่อยนะ
ก็ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะ
เราดูภาพของเราได้อย่างนักข่าวเรานะเรามอง
ดูภาพกว้างๆได้เห็นชัดเจนขึ้นคุณสุภเกียรติตอบประเด็นค่ะ
เอาทีนี้ผมมาชี้ว่าประเทศไทยในสายตาโลกมั้ง
ค่ะ
กระจกเงาที่สะท้อนอย่างดีที่สุดเนี่ย ก็มาจากคุณสุรเกียรติเสถียรไทย ท่านเคยเป็นรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเมื่อวานนี้พูดชัดๆเลยมันมีแค่ 3-4 บรรทัดผมอ่านให้ฟังก็แล้วกัน
ค่ะ
ท่านบอกว่างี้ฮะ ท่านได้แสดงความเป็นห่วงสถานการณ์การเมืองของไทยในปี 2558 โดยเฉพาะประเด็นการรับฟังเสียงของประชาชนในกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญของประเทศ ว่าจะต้องมีการรับฟังเสียงประชาชนโดยเฉพาะคู่ขัดแย้งทางการเมืองทุกฝ่าย นะฮะเพราะหากการรับฟังเสียงของประชาชน มีไม่รอบด้านเพียงพอ ก็อาจจะนำมาสู่วิกฤตทางการเมืองรอบใหม่ได้
อืม
นอกจากนั้นยังบอกว่าการปฏิรูปประเทศไทยในขณะนี้ถูกจับตาอย่างมากจากนานาประเทศ
ค่ะ
จำเป็นที่ไทยจะต้องดำเนินการตามโรดแมปของประเทศให้สำเร็จโดยเร็ว ส่วนสถานการณ์การเมืองต่างประเทศนั้นนายสุรเกียรติเห็นว่าขณะนี้ เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างมากโดยเฉพาะปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งไทยจะต้องปรับตัวให้ได้ โดยหากไทยยังขาดเสถียรภาพทางการเมืองก่อนต้องย้ำนะ
ค่ะ
ถ้ายังขาดเสถียรภาพทางการเมือง ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ไทยได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นต่อไปอีก
โอ้มันกระทบกันไปหมดนะคะอย่างปฏิเสธไม่ได้
ครับครับ
คุณบุญกลมอาจจะเหลือเวลานิดเดียวหญิงขอถามถึงประเด็นเรื่องสัญญาณก็แล้วกันนะคะ ก่อนหน้านี้คุณบุญกลมได้บอกมาตลอดว่าถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้แน่นอนแต่ทีนี้เนี่ยพอมันมาพูดมีข่าวเรื่องของการส่งสัญญาณจากคสช.มาให้สนช.ว่าจะต้องถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ฝากฝั่งพลเอกประวิตรบิ๊กกี่เองก็บอกว่าไม่มีการส่งสัญญาณสนช.สายทหารก็บอกไม่มีสัญญาณนะเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยคือการปองดองการปฏิรูปไม่ทำแบบนั้นแน่นอนและเชื่อว่าคนที่ปล่อยว่ามีการส่งสัญญาณจากคสช.เนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มคนที่มีความหลังจากรัฐบาลชุดนี้ที่พยายามสร้างข่าวนี้เข้ามาแล้วก็ล็อบบี้เสียงของสนช.เพื่อที่จะถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์มองว่ามีไหมคะ
คือโดยสรุปนะครับผมเอาสรุปสั้นๆว่าแล้วก็เอาสรุปตัวขัดแย้งคือตอนนี้มันเป็นความขัดแย้งระหว่างคนที่สร้างเงื่อนไขให้เกิดการยึดอำนาจกับคนยึดอำนาจ
ค่ะ อืม
นะครับใครสร้างเงื่อนไข นะครับก็เห็นชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันคนสร้างเงื่อนไขเนี่ยเขามีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะ
อืม ค่ะ
นะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือเขาสามารถที่โปรปกันได้สามารถที่จะ ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับในขณะที่คนยึดอำนาจได้แต่ยึดอำนาจ
อืม
นะครับแล้วแถมซ้ำพอมาหารแล้วมาบริหาร ผ่านมานั่งเป็น ผู้บริหารแล้วกับบริหาร ลำบากนะครับมันก็เลยตอนนี้ก็เลยกลายเป็นตัวกดดัน มากขึ้นแล้วก็ผมก็เชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าดูสถานการณ์ของนี้ผมยังเชื่อนะครับในความเชื่อของผมที่เคยมีว่าการถอดถอนเนี่ยลำบากการถอดถอนท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยลำบากนะครับ
ค่ะ อืม จะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า 23 มกราคมนี้รู้กันนะคะส่วนวันนี้จะรู้ว่าคุณยิ่งลักษณ์ไปหรือไม่ไปค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการหยิบข่าวมาคุยนะคะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์ถึงวันพุธแล้วนะคะไม่ผิดแล้วค่ะ <laughs> วันจันทร์ถึงวันพุธหน้านะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณบุญกลมดงบังสถานคุณสุภเกียรติธารณกุลคุณศรีอินทปันตีและดิฉันอรุโนไทยศิริบุตรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ